ครับสถานการณ์ตอนนี้ ไม่ใช่ Grab Delivery LINE MAN หรือว่า Grab แย่นะครับ คนขับแย่แล้วครับตอนนี้ ราคาถูกลงแล้วครับ LINE MAN ก็เริ่ม30 บาทแล้วนะครับ ไม่มีบวกแล้วนะครับ Grab ก็ถูกลงนะครับผม แล้วตอนนี้เห็น LINE MAN ที่มังกรดำนะครับโดนบิดไปหลายคนนะครับผม on ครบ8 ชั่วโมง ทั้งวันนะครับ on ให้ครบ8 ชั่วโมงนะครับ on จน10 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนบางคนว่าโดนบิดไปแล้วนะครับผม บอกว่าคุณไม่เข้าเงื่อนไขนะครับเห็นเพื่อนบางคนบอกมานะครับผม การันตีจะให้เขาการันตีวันละพันวันละ1,500นะครับ เพื่อนบางคนโดนบิดไปแล้วนะครับผม ไม่ใช่ว่าแอปเขาจะแย่นะครับ คนส่งของนะครับไรเดอร์ครับแย่ครับผม วันสองวันมานี้ถูกลงนะครับ ส่งใกล้ส่งไกลถูกลงครับผม แล้วงานก็น้อยลงด้วยนะครับ บอกตรงๆเลยครับว่าไรเดอร์แย่ครับผม เพื่อนบอกว่าโดนบิดมานะครับ on มังกรดำมังกรแดงของ LINE MAN นะครับ ทำตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับ on อยู่ในระบบ 8-10 ชั่วโมงนะครับ พอถึงเวลาก็ไม่ได้โอนตังค์ให้เขาพอแชทไปถามนะครับ รอ 40-50 คิวนะครับกว่าจะได้คุยนะครับ พอแชทไปถามก็บอกว่า คุณไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ นี้ก็แย่นะครับผม กว่าจะได้คุยกับ เจ้าหน้าที่คุยกับคนนะครับ โชว์มาเลยครับรอ 40-50 คิว แล้วเสียเวลาทำมาหากินไหมครับผม ไรเดอร์แย่ลงครับผม ค่ารอบก็ถูกลงนะครับ ทำตามเงื่อนไขทำตามระบบ ก็ไม่ได้อย่างที่บอกไว้นะครับผม แล้วใครเขาจะไปรอล่ะครับ แชทแต่ละครั้งแต่ละทีรอ 40-50 คิว เป็นชั่วโมงครับกว่าจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับผม พอได้คุยแล้วก็บอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขไม่เข้าระบบ เสียเวลาไหมครับ จะวิ่งงานก็ไม่ได้วิ่งแล้วครับผม